สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งงานใบลานเนาะครับ ที่ผมเฮ็ดมาหลายมื้อ แล้วก็อยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งการขั้นตอนการทำนะครับ การประดิษฐ์งานใบลานนะครับ ตอนแรกนะครับ พี่น้องอาจสิเบิ่งว่าเอ้ยงานมันเฮ็ดยาก เป็นงานที่ คนที่มีความตั้งใจ คนที่มีความสามารถเฉพาะตัวเองจึงเฮ็ดได้ จริงๆแล้วบ่แม่นครับ การสานงานใบลานนี่ครับเป็นการสานงานที่ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับเด็กน้อยป.5 ผมก็เคยสอนให้เขาเฮ็ดได้ครับขอให้สอดพับแล้วก็ดึงแล้วก็ตัดกรรไกรได้ครับ ผมอยากจะให้พี่น้องแล้วก็ให้ ทุกคนนะครับที่ได้มาเห็นงานใบลานของผมนะครับ ได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษาไป พร้อมกันกับผมนะครับได้มาเบิ่งวิธีขั้นตอนการเฮ็ดแล้วก็ การ ทำตัวแมลงต่างๆนะครับไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ ถือโอกาสช่วงนี้ที่พี่น้องเล่นเลี้ยวเล่นโทรศัพท์มือถือเล่นโซเชียลนะครับซึ่ง มีเวลาได้มาเบิ่งว่าไผเฮ็ดหยังแน่เนาะครับไปไร่ไปนาหรือว่า มาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ตัวผมเองก็อยู่กรุงเทพครับทำงานไปนำแล้วก็ ผมเป็นช่างตัดผมครับแต่ว่าผมก็ช่วงมีเวลาผมก็ประดิษฐ์งานพวกนี้ครับแต่ผมเฮ็ด ไลฟ์สดตัวตั๊กแตนตัวมดผีเสื้อพวกนี้ครับบ่ได้ มาขายของหรือว่ามา ไลฟ์สดเพื่อที่จะขายของครับมาเพื่อที่จะซอยกัน อนุรักษ์งานศิลปะหัตถกรรมท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญา คนเฒ่าคนแก่ของผู้เฒ่าบ้านเฮาครับงานศิลปะพวกนี้ครับมันมาจาก รากเหง้าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นเฮ็ดของเล่นพวกตัวสานตัว กุ้งตัว ตั๊กแตนปลาตะเพียนหรือสัตว์เป็นตัวสัตว์ต่างๆที่เพิ่นเฮ็ดจากใบมะพร้าวนะครับมา ให้ลูกหลานได้เล่นสมัยแต่เก่าครับ ซึ่งสมัยคุมื้อนี้คน สมัยใหม่แล้วก็บ่มีเวลาที่จะมาประดิษฐ์ของเล่นต่างๆให้กับ ไอ้ลูกหลานได้ เล่นเหมือนสมัยก่อนครับ มื้อนี้ผมเป็นโอกาสที่ดีครับที่พี่น้องชาวเรียวของเฮาหรือว่าคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของผมนะครับอาจจะ ได้ความรู้หรือว่าช่วยกันอนุรักษ์งานศิลปะหัตถกรรมใบลานการสานใบลานครับ ผมยินดีนะครับที่จะอนุรักษ์งานหัตถกรรมใบลานนี้ไปพร้อมๆกับผมชีวิตที่เหลืออยู่นะครับอยากจะอนุรักษ์งาน ศิลปะหัตถกรรมใบลานนี้ไว้นะครับบ่อยากให้มันสูญหายไปตามกาลเวลานะครับ ผมไม่แน่ใจเลยครับว่าในสังคมไทยนี่จะมีสักกี่คนมีจักหน่วยงานที่อนุรักษ์งานศิลปะหัตถกรรมแขนงนี้ไว้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะครับถ้ามีโอกาส และก็ผมลงมือทำตอนนี้คือสิบ่สายเกินไปครับพร้อมๆกับพี่น้องที่จะมาช่วยกันอนุรักษ์งานศิลปะหัตถกรรมใบลานตัวนี้ เอาไว้ไปพร้อมๆกันเด้อครับบ่ให้มันสูญหายแล้วก็ให้มันสืบสานต่อกันไปครับ บ่ต้องคิดยากว่าโอ้ยสิหาอุปกรณ์ใส่มาเฮ็ดหาเวลาใส่มาประดิษฐ์นะครับ ในเมื่อถ้าเกิดว่าผู้ใด ขอให้มีใจอยากจะเฮ็ดนะครับ มันบ่ได้ยากอีหยังครับ อุปกรณ์ก็หาบ่ยาก วัสดุก็หาบ่ยากครับ ขอเพียงแต่ว่าเราเอามาศึกษาขั้นตอนวิธีในการ ทำมดทำแมลงเนี่ย ไปพร้อมๆกันครับ คิดว่าการสานพวกเนี่ย คงสิบ่แม่นเรื่องยาก การใส่สีใส่หยังพวกนี้ก็เป็นเพียงแต่ว่าเป็นเทคนิคนิดหน่อยแค่นั้นเองที่เขามาเสริมครับ เรามาเรียนรู้การสานขั้นตอนการ เฮ็ดอิหยังไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็การตัดแบบ ก็คิดว่าคลิปของผมทำผมได้ลงไปเรื่อยๆ หรือว่าเบิ่งไปเรื่อยๆ ก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับ ให้กำลังใจและกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ อย่าทอดทิ้งกันครับ ในยามเวลาที่เฮามีสื่อโซเชียลนี่ครับ ให้ได้กันเห็นในเรื่องราวต่างๆ ที่ผู้ใดเฮ็ดหยังอยู่ครับ ณ มื้อนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่สิอนุรักษ์งานหัตถกรรมใบลานพวกนี้ไว้ครับ เป็นงานภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็ฝากพี่น้องคอยเบิ่งคอยแยงและก็ซอยติดตามงานจักสานของผมเด้อครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ